เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไคแก่ดอกซอยกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ฟ้าหลัวๆพี่น้อง หลังจากมื้อสองมื้อที่ผ่านมาฝนตกลงจักหน่อยเป็นฝนแรกของเดือนเมษายนหลังจากที่ร้อนมาหลายมื้อก็เป็นห่วงปลายๆสงกรานต์พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ที่ไปทำงานทำการอยู่ต่างจังหวัดก็ได้โอกาสมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ญาติมิตรที่ภาคอีสานก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปสู่งานกันต่อ ก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย ช่วงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลาย บ่ว่าผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในห้วงสงกรานต์ ย้อนว่าการสัญจรไปมาการใช้รถใช้ถนนกันหลาย บางเทื่อประเภทเมาแล้วขับ หรือพักผ่อนบ่เพียงพอ ขับรถด้วยความประมาทก็เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุได้ ตามสถิติของทางราชการ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากมอเตอร์ไซค์ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง เมาบ่ขับ ขับรถบ่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเคารพกฎจราจรก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเดินทางด้วยความราบรื่นปลอดภัย ขอให้ไปถึงที่หมายกันสู่คู่สู่คนพี่น้อง ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์งานหลายพี่น้องบ่ว่างานตามประเพณีงานบุญพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็อาศัยช่วงนี้ จัดงานจัดการงานบุญก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ ลุงศักดิ์ก็ได้ไปซอยงานซอยการญาติพี่น้องเฮ็ดให้บ่ค่อยมีเวลาลงคลิป เอาข่าวคราวเคลื่อนไหวของวงการหมอลำมาให้ได้เบิ่งกัน ข่าวแรกของมื้อนี้ สมหวังกันไปทั่วหน้าสำหรับวงเสียงอีสาน ที่สูญเสียผู้บริหารของวงพ่อพ่อหลอดผู้ก่อตั้งวงหมอลำเสียงอีสาน และเป็นคู่ชีวิตของแม่นก นกน้อยอุไรพร ที่มีกำหนดที่ฌาปนกิจพ่อหลอด คุณพ่อไมจิตรฉิมหลวงหรือพ่อหลอด ที่สิไปประชุมเพลิงในวันที่ สิบแปด เมษายน เป็นการฌาปนกิจที่บ้านพักของหมอลำเสียงอีสานบ้านเลขที่ ห้าห้าห้า โดยโดยกำหนดการของการฌาปนกิจพ่อหลอด ก็บอกว่าวันที่ สิบแปด เมษายน เวลา สิบสามนาฬิกาเคลื่อนศพสู่เมรุชั่วคราว บ้านพักเสียงอีสานบ้านเลขที่ ห้าห้าห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ มาติกาบังสุกุล เวลา สิบหกนาฬิกาประชุมเพลิง ที่บ้านพักหมอลำเสียงอีสานแต่สิ่งที่ได้มาพร้อมกับการสูญเสียกับทีมงานของหมอลำเสียงอีสานหรือ เอฟ ซี ของเสียงอีสาน เอาอายุของพ่อหลอดไปเสี่ยงโชคกันก็สมหวังกันไปทั่วหน้าหวยรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาล ออกเลขเจ็ดหนึ่งตามอายุของพ่อหลอด เป็นการให้โชคให้ลาภทีมงานเสียงอีสาน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมาน ถือว่าเป็นพ่อผู้ให้ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ ถึงจากไปก็ยังให้โชคให้ลาภทีมงานของหมอลำเสียงอีสานอยู่ ประกาศลงจากวงกันอีกแล้วสำหรับบุคลากรของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ หลังจากก่อนหน้านั้นมีฟอร์ดสิทธิชัย นางเอกเชอรี่ปิยพรล่าสุด ทางนางเอกกล้วยเปรมกมลได้โพสต์ในเฟซบุ๊กเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา บอกว่าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่คิดว่าเพลงนี้สิเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร้องบนเวทีระเบียบวาทศิลป์กันบ่อยู่จริงๆน้ำตาแห่งความรักที่มีให้องค์กรตลอดระยะเวลาห้าฤดูกาลก่อนต้องขอขอบคุณผู้บริหารและแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์และขอโทษที่บ่สามารถมีความอดทนไปถึงฝั่งได้อึดอัดมานานจนมันแตกบ่เหลือสิ้นดีบ่โทษไผในวันนี้ขอโทษตัวเองที่อดทนบ่มากพอบ่เกี่ยวกับพ่อบ่เกี่ยวกับวงนะคะไผไผสิดราม่าจะด่าก็ด่าหนูค่ะ เพราะหนูเลือกเองวันนี้หนูขอประกาศยุติความเป็นสมาชิกของวงระเบียบวาทศิลป์ลงเพียงเท่านี้ เมื่อใดหนูทำใจได้จะเข้าไปกราบลาพ่อโดยตัวเองอีกที่นะคะ ขอบคุณที่ทำให้มีกล้วยเปรมกมลในมื้อนี้ขอบคุณที่คอย support ขอบคุณจริงๆ สุดท้ายหนูก็พิมพ์หรือพูดบ่ค่อยเก่งเท่าใดแต่อยากให้ฮู้ว่าหนูจริงใจเสมอมากล้วยเปรมกมลและโพสต์วิดีโอการร้องเพลงทั้งน้ำตาเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่เป็นการขึ้นเวทีของกล้วยเปรมกมลเป็นมือสุดท้าย เป็นนางเอกที่มากความสามารถอยู่กับวงมาโดนสำหรับนางเอกกล้วยเปรมกมลแต่ก็ลงจากวงระเบียบวาทศิลป์ไปอีกคน แต่เหตุผลกลใดมีความอึดอัดอีหยังอันนี้เฮายังบ่ฮู้สาเหตุก็เป็นปัญหาภายในของวงระเบียบวาทศิลป์ซึ่งมีศิลปินทยอยลงจากวงกันไปหลายคนในช่วงนี้ นับได้ก็ประมาณสี่คนตั้งแต่ ฟอดสิทธิชัย เชอรี่ปิยพร มังกรณัฐพล และล่าสุด กล้วยเปรมกมลก็เป็นวิธีทางของ ศิลปินของวงหมอลำที่มีที่มีขึ้นมีลง แต่การลงจากวงของระเบียบวาทศิลป์ก็คือสิบ่กระทบกับองค์กรระเบียบวาทศิลป์ ปานใด ย้อนว่าเป็นวงใหญ่มีบุคลากรหลาย ศิลปินทุกคน ที่อยู่ในวงก็สามารถแสดงทดแทนกันได้ การลงจากวงของศิลปินของระเบียบวาทศิลป์ก็เฮ็ดให้คนวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เกิดอิหยังเกิดขึ้นในวงระเบียบวาทศิลป์ จึงเฮ็ดให้ศิลปิน ทยอยลงไปทีละคนสองคน โดยพ่อเอได้โพสต์เมื่อสองมื้อที่ผ่านมาบอกว่าต่อไปนี้จะขอเป็นคนใจร้ายนะครับ ไผสิลงแล้วจะมาลาพ่อขอให้ไลฟ์สดให้พี่น้องทั่วประเทศให้ทราบ ให้ทราบประเด็นด้วยกันจะได้บอกกันเที่ยเดียว จบลูกอย่าโยงสิได้บ่โยงไปสาเหตุอื่น ก็ย้อนมีคนตั้งข้อสังเกต ของการลงจากวงของระเบียบวาทศิลป์ช่วงนี้ลงกันหลาย มีปัญหาอีหยังภายใน ที่เฮ็ดให้ทีมงานอึดอัดอยู่บ่ได้บ่ อันนี้เฮาก็อย่าฟ้าวไปโยง ฟังเหตุผลจาก มองว่าเป็นเรื่องของ วัฏจักรของวงการหมอลำการขึ้นการลง ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าการ ลงกลางฤดูกาลของศิลปินได้หลายคนแบบนี้ คนภายนอกที่มองเข้ามาก็ ก็เบิ่งว่าเป็นเรื่องบ่ค่อยปกติปานใด เหตุผลอิหยัง นอกจากศิลปินกับหัวหน้าวงเท่านั้น ที่สิรู้เฮาคนนอก ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ปัญหาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับศิลปินกับ พ่อเอะหัวหน้าวงระเบียบวาทศิลป์เท่านั้นพี่ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ